โดยรูปทรงถ้านับแบบรถ standard เลย RX7 รูปทรงมันจะเพียวมันจะเรียวเรียกง่ายๆถ้าศัพท์ทั่วไปก็เรียกเซ็กซี่กว่ารุ่นอื่นถ้าจะปั้นเองแนะนำว่าหาของให้ครบก่อนหารถที่สวยๆมาแล้วเราจะเปลี่ยน part หรือทำเครื่องพยายามหารถที่ภายในครบๆก็ยังมีอยู่ครับแต่ราคาก็สูงเหมือนกันสูงกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยครับ ครับผมอ๋องนะครับธีรพันธ์สินธุนาวารัตน์นะครับ วันนี้เอารถมา3คันจาก อู่ PNC Garage ครับผม จริงๆไอ part Amemiya GReddy นะครับ มันมีตั้งแต่1เลยถึง9แล้วตัวสุดท้ายเป็นเรียก
ครับพี่
final อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีแบบตัวยิบย่อยอีกต้องไปเปิดเว็บดูครับคือมันตั้งแต่แบบตัวรถแบบ FC จนเป็นอย่างคันนี้เป็น GReddy 8ครับตัวนี้เป็น GReddy 9แล้วก็ตัวเนี้ยตัวล่าสุดเป็นไฟ Minor Change ละผมเปิดเข้าไปในเว็บอ่ะมันจะเรียก RE-Amemiya แล้วก็
อืม
ต่อด้วยคำว่า GReddy ตัว 8 ก็จะเรียกกัน ง่ายๆคือหน้าป๊อตสังเกตง่ายๆไฟหน้ามันก็จะเหมือน Porsche ครับตัวนี้ก็จะเป็น wide body แล้วก็ไฟท้ายก็จะต่างกับ2ตัวนี้นะครับไฟท้ายก็เป็นกลมๆฝั่งละดวงใช่ครับ
อ๋อครับ
ครับเป็นชุดแต่งของมันบางคนอาจจะแบบเฮ้ยตัวนี้มันหน้าป๊อตแปลงมาหรือเปล่าเอาไฟมาเปล่าไม่ใช่จริงๆมันมีอยู่ในไทยก็ผมเห็นมี3คัน อันเนี้ยเป็น RE หมดเลยยกเว้นกระจกข้างเป็นของกานาดอฝากระโปรงก็ของมันเลยภายในจะเอาของตัว
อ๋อ
Minor Change นะครับ
ครับ
นะตัว RZ มาใส่ตัว RZ อะเบาะหลังก็จะเป็นกล่องเก็บของ
ครับ
แล้วก็เป็นเบาะ RZ ตัวหนังของภายในมันก็จะ บ้านเราเรียกหนังไก่ แต่คันนี้เขาเอาไปหุ้มภายในมาใหม่ ก็ดูแบบเรียบร้อยขึ้น ทั่วไปส่วนมากก็ รถเทอร์โบก็ต้องมีเกจวัดครบเซตเลย
ครับ
เพื่อเอาไว้แบบเวลาเครื่องมีปัญหามันจะได้ฟ้องความร้อนขึ้นน้ำมันขาดน้ำมันไม่พออะไรอย่างนี้ครับ turbo timer ปรับ boost ต้องมีอยู่แล้ว คันนี้เครื่องยนต์ใส่เทอร์โบ T7833D คลัตช์ OS กล่อง F-Con พี่ใหม่จูนที่ PNC Regulate HK ปั๊มติ๊กก็เป็นของ Valvo หลักๆที่อู่ก็จะใช้ของประมาณนี้
ครับ
ล้อ 3 คันนี้ก็จะใช้เหมือนกันหมดเลย RPF1
ครับ
ครับ9ครึ่ง10ครึ่งบวก 15 หน้าหลังถ้าจำไม่ผิด
ครับ
โช้คคันนี้เป็น HK ครับผม
อ่า
8 แล้วมา 9 ก็ได้ครับ คันนี้ก็เป็นของผมเอง part ก็เป็นทั้งคันที่ไม่ใช่
ครับ
GReddy 9 จะมีโป่งหน้าหลังเป็นของ D-Max หรือ D Star เนี่ยครับ เป็นโป่งแบบรถ
ครับ
drift หน้า 20-30 มิลข้างหลัง 50 มิลตามปกติเซ็ตมันเลยเพื่อพอใส่โป่งแล้วเราจะใส่ล้อ9ครึ่ง10ครึ่งได้
อ่าอะไร
ที่ต่างกันนะคือจริงๆก็คือกันชนหน้าครับ
ครับ ครับ
ตัวนั้นเป็น GReddy 8ตัวนี้ GReddy 9 แต่ GReddy 8อ่ะมันจะมาทั้งโป่งหน้าเป็นของมันเลยคันนี้ต่างจริงๆก็คือกันชนหน้า
มันมีแค่ชิ้นนี้
เพราะ GReddy 9 เนี่ยจริงๆมันเป็นตัวไม่วายมา ครับผมมาใส่โป่งของ D-Max ซึ่งมันมาใส่เข้าเป๊ะพอดีเลย คันนี้เป็นเทอร์โบ T45 HK อย่างอื่นก็จะใกล้เคียงกับคันอื่นหมดเลย พวก wastegate HK Regulate ก็ HK ปั๊มติ๊กเป็นของ RB25 ครับ ปั๊มติ๊กเปลี่ยนตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว ยังไม่พังเลยตอนนี้
พี่บอกว่าอยู่กับพี่มา19 ปีป่ะ18
18 ปีนี้ปีที่
อ๋อ
18 ปีแล้วครับ
ครับพี่
ภายในก็จะเหมือนคนอื่นก็มีเกวัตมีปรับ
ว่ากันเลย
boost พวงมาลัย RE ครับ roll bar ก็คัตโก้ เครื่อง step เดียวกันครับ
เรื่องเดียวกัน
ก็คือเทอร์โบ Bridgeport แต่คันนี้กล่องจะเป็นกล่องรุ่นเก่าเลยเป็น Microtech เพราะว่ารุ่นใหม่ๆจะเป็น F-Con กันหมดละ
ครับ
ครับ เพราะผมใส่กล่องตั้งแต่ซื้อรถมาใหม่ๆเลย มันใช้มายาวครับ ก็เลยแบบไม่อยากไปรื้ออะไรมัน
มันก็ยังขับดีอยู่
ใช่ครับก็ขับได้อยู่
ครับพี่
แต่ทุกวันเนี้ย เวลาสมมติถ้าแบบคันนี้จะไปจูนไปเกี่ยเก็บอะไรอย่างเงี้ย ก็พี่ใหม่เขาจะมีโน้ตบุ๊กอีกตัวหนึ่งโน้ตบุ๊กเนี้ยทิ้งไม่ได้เลย
อ๋อ
เพราะว่าต้องใช้กับคันผมโดยเฉพาะคันเดียวเลยฮะ
ครับ
โน้ตบุ๊กก็ตกรุ่นละอันสุดท้ายก็ตัวนี้ก็บ้านเราจะเห็นกันเยอะสุด เป็นตัวที่บ้านเราฮิตกันที่สุดในยุคที่แบบ R7 เข้ามา จดประกอบเข้ามาในบ้านเราเยอะๆครับ ก็เป็น RE g e d d y ตัวล่าสุด อย่างรุ่นล่าสุด มันก็จะเป็นกันชนหน้าครับ ถ้าเป็นตัวเก่ากันชนหน้าตรงเนี้ยมันจะเป็นชิ้นเดียวเลย ตรงเนี้ยมันจะเป็นรู ฮะ แต่ไฟยังเป็น minor change แล้วก็จะมีเก่ากว่านั้นก็คือ ไฟจะเป็นสี่เหลี่ยม ก็จะเหมือนของเบียร์ประโยค แล้วก็คันเก่าเบียร์ประโยคก็เป็นตัวนั้นเหมือนกัน แก้มข้างก็เป็นโป่งของ
รุ่นไหมฮะ
RE หมดเลยครับ มีเบาะคู่นี้ครับฮะได้มาตั้งแต่สมัยนู้นที่ราคายังไม่แพง มันเป็นเบาะไทย RZ ซึ่งตอนนี้ราคาเป็นหมื่นอยู่ น่าจะหลายหมื่นอยู่ ซึ่งตอนนั้นซื้อมาก็หลักพัน คันนี้ที่มีพิเศษก็คือ เกียร์ OS 5 เกียร์ แล้วก็เทอร์โบเป็น T51R ไค BB Inter Touch Regulate ของ HK ครับ Regulate HK หน้าตามันจะดูแบบธรรมดาครับ ที่อู่ก็จะใช้ตัวนี้กันหมด คลัตช์ OS กล่อง F-Con รถคันนี้ตอนนั้นไปจอดอยู่ที่อู่พักใหญ่เลย
ครับ
แล้วมีวันหนึ่งอยู่ดี
ครับ
พี่ใหม่กับโบ๊ทเขาจะเอาออกไปวิ่ง รถแบบเนี่ยมีเครื่องเสียงเงี้ย ออกไปวิ่งได้ ถ้าจำไม่ผิด 11 กว่า โบ๊ทแบบตกใจเลยโอ้โหพี่
อืม
รถจอดอยู่ตั้งนาน เอาวิ่งวันแรก 11 กว่า คันนี้ก็ใช้มานานเหมือนกัน
อ่า
10 กว่าปีเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น เหมือนยุค 90S เงี้ยครับ ผมก็เอา Volvo 940 มาวาง J ครับ แต่ส่วนตัวเป็นคนชอบ รถสไตล์แบบพวก Low Rider Hot Rod อะไรอย่างเงี้ยครับ ฮะ แล้วก็ตอนหลังแบบ ก็ไปได้รถ i7 มาคันหนึ่งครับ ก็เลยใช้ยาวจนถึงตอนนี้เลย 10 ปีที่ 18 แล้วครับปีนี้ ด้วยเรื่องราคาตอนนั้น ถ้าเป็น Supra ยังแบบล้านกลางๆ ปลายๆอยู่ล้านบวกลบเนี่ย RX-7 ยังซื้อได้แต่พอเป็น Supra เนี่ย ก็ยังไปล้านปลายๆส่วน Skyline ก็ รถก็น้อยอะไรเงี้ยครับฮะก็เลยเป็น RX-7 ด้วยเรื่องอู่ที่ทำด้วย พอดีวันนั้นเพื่อนพาไปรู้จักพี่ใหม่ PNC ผมก็เลยถ้าซื้อรถรุ่นนี้ก็เอาเข้ามาทำอู่นี้ก็น่าจะง่ายครับ ทำไมถึงไม่เปลี่ยนรถรุ่นอื่นจริงๆก็อยากได้อยู่ครับ แต่เพื่อนๆจะชอบเอารถมาให้ทำอย่างเงี้ย ทั้ง Supra ทั้ง Skyline ทั้ง Evo อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะได้จับรถอื่นอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับฮะบางคนเอารถมาทิ้งไว้ให้ทำให้ใช้เลย จนถึงตอนนี้เป็นบิ๊กไบค์เลยก็ยังมีผมก็เลยแบบเหมือนได้จับรถรุ่นอื่นบ้างอะไรเงี้ยก็เลยไม่วอนที่จะซื้อครับเพราะอยู่เหมือนแบบอยู่ใกล้รถรุ่นอื่นตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อก่อนเนี่ยรถจดประกอบยังไม่เข้ามาเยอะ แล้วพอช่วงรถจดประกอบเข้ามาเยอะเนี่ยครับมันเข้ามาแล้วก็มีของก๊อปเยอะ ของแท้ก็มีอะไรเงี้ยครับ ตัวอื่นอ่ะบ้านเรายังไม่ค่อยนิยมฮะก็เลยจะใส่ตัวนี้กันเยอะครับ แต่หลังๆก็เริ่มมีแบบวิวไซต์ฟอร์จูนแพนเดมอะไรอย่างเงี้ยครับ เข้ามาหลาย ๆ ตัว ตัวนี้ก็ยังใส่กันอยู่แต่ก็น้อยลงแล้วครับ โดยรูปทรงถ้านับแบบรถ standard เลย RX-7 รูปทรงมันจะเพียวมันจะเรียวเรียกง่ายๆ ถ้าศัพท์ทั่วไปก็เรียกเซ็กซี่กว่ารุ่นอื่น จริง ๆ ตอนนี้ราคามัน ล้านกลางๆล้านปลายๆกันละผมที่ผมเห็นนะครับ แล้วก็ ถ้าจะซื้อก็เดี๋ยวนี้รถจดประกอบเข้ามาเยอะฮะ หารถที่เขาทำเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค พยายามหารถที่ทำ V-mount แล้ว มีเกวัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ถ้าจะปั้นเองแนะนำว่าหาของให้ครบก่อน หารถที่สวยๆมาแล้วเราจะเปลี่ยน part หรือทำเครื่องก็ได้อยู่ครับ พยายามหารถที่ภายในครบๆก็ยังมีอยู่ครับ แต่ราคาก็สูงเหมือนกัน สูงกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยครับ ก็จริงๆ เดี๋ยวนี้มันจะมีกลุ่มใน Facebook นะครับ มี RX7 Crew Thailand ของผมเป็น Old School Rotary ส่วนกลุ่มส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มในไลน์ซะส่วนใหญ่เวลานัดกันครับ